พ่อเจ้าขา ลูกตั้งศาลพระภูมิมีความจำเป็นจะต้องไปตั้งทางทิศตะวันตกแต่ก็หันหน้าศาลพระภูมิไปทางทิศตะวันออกอันนี้จะ ผิดพลาดอย่างไรหรือไม่
ฉันว่ายกเลิกเขาดีกว่า
ยกเลิกอะไรพ่อ
ตั้งทิศตะวันตกก็ยกเลิกเขาดีกว่า
อ๋อ
จะหาไม่บอกนะ
ครับครับครับ
มันเร็วมาก
ตะวันตกจะไม่ดีเลยนะ
ใช่ใช่
มันตกไปใช่ไหมพ่อ
ใช่
อ๋อ
ตกมาสองรายแล้วยังคาดไม่ถึงเลย
โอ
เศรษฐีจะแท้พัง
้ โอ้เอ๊ะถ้าหากว่าจำเป็นจริงๆที่หลวงพ่อบอก
ถ้าจำเป็นก็
ไปตาหัวตก
ไม่ใช้ศาลใช้หิ้งมาด้านไว้ด้านทิศเหนือทิศตะวันออกก็ตามในบ้าน
โอ้อย่างนั้นจะดีกว่านะโอ้นั่นสิเดี๋ยวจะตกหนักไปก็เก่าอีก
ดีกว่าดีกว่า การยกศาลเป็นการแสดงความเคารพหรือยอมรับนับถือซึ่งกันและกัน ในเมื่อที่สถานที่ไม่มีก็ตั้งหิ้งไปที่บูชาใช้ได้
อ๋อ กราบกราบให้ถูกต้องซะหน่อยนะ
ใช่ใช่
กราบกราบ อะไรเนี่ยอ๋อกราบเท้านมัสการหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง